ไปเร็วไปเร็ว เหนื่อยแล้วใช่ไหมล่ะ
ฮัลโหลโอเค จะหยุดอยู่ทำไมทำไมไม่วิ่งไปแล้วเนี่ยถ้ามันตามมาฆ่าเราสองคนตายนะ ไปสิ
ฉันไม่ได้ช่วยเธอสักหน่อย
อ่ะ
ฉันจะช่วยอีกคนนึง แต่ไปคว้ามาผิดต่างหากอะ
โอ๊ยนี่มันใช่เวลามาพูดไหมไม่ต้องมาฟอร์มอะไรแล้วรีบเหนียวตัวรอดก่อน
มาจับอะไรล่ะ
ทำไม
ฉันไม่ได้จะช่วยเธอสักหน่อยนะลีผู้หญิงอย่างเธอ หน้าปล่อยให้ถูกจับตัวไปเลยถ้าได้คดี
วิ่งอย่างฉันมาทำไมมันเป็นอะไรฮะไหนพูดสิ
ก็ผู้หญิงเธอมันน่ากลัวไง
น่ากลัวอะไร
ฮะ เธอจำไม่ได้หรอว่าเธอทำอะไรกับฉัน
ฉันทำอะไรอ่ะ
ฮะ เธอบอกว่าเธอไม่มีแฟน
อ้าว
แล้วอยู่ดีๆไอ้นาทีมันเป็นใครมันเป็นผัวเธอน่ะ
โอ๊ย นึกว่าอะไร
น่าเกลียด
หึงหรือยังไงกันฮะ
ไม่ได้หึง แต่ฉันแค่ไม่อยากจะนึกเลยว่าผู้หญิงหน้าตาใสซื่ออย่างเธอเนี่ยนะจะมาหลอกฉันได้แบบนี้เธอทำได้ยังไงฮะเธอจำไว้เลยนะชาตินี้ทั้งชาติเธอไม่มีวันได้เจอรักที่ดีไม่มีวันได้เจอรักแท้หรอก
รักแท้เลยเหรอ
ขึ้นคาน
โอ้โห
บอกเลย
รักแท้อ่ะนี่ฉันจะบอกให้นะจริงๆแล้วนาทีน่ะเขาไม่ได้เป็นแฟนฉันหรอกฉันยังไม่มีแฟน
โอ้ยยังไม่บอกนี่ไม่ต้องมาแก้ตัวแล้วชอบโกหก
เอ๊ะก็ฉันบอกแล้วไงเขาไม่ใช่แฟนฉันจริงๆอ่ะ
นะ นิสัยยังไงเนี่ยฉันไม่ใช่แฟนได้ไงใครๆก็รู้
ก็เขาไม่ใช่แฟ
ก็ไอ้นาทีมันบอกว่า
น
เธอเป็นเมียมันจะไม่ใช่แฟนได้ยังไง
เขาไม่ใช่แฟนฉันแต่เขาเป็นพี่สาว พอใจยัง ฮะ
เธอพูดอะไรของเธอเนี่ยใครเป็นพี่สาวใครเนี่ยฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย
ก็ความจริงแล้วน่ะ ไม่ได้มีชื่อว่านาทีแต่ว่าเขามีชื่อว่าพี่วารินเป็นพี่สาวแท้ๆของฉันเลย
เดี๋ยว เธอกำลังหมายความว่า ไอ้นาทีเนี่ย
ใช่
คือผู้หญิงเป็นและเป็นพี่สาวของเธอ
ใช่
และชื่อว่าวาริน
ถูกต้อง
สาววาริน อันนี้ต้องกิน
น้ำตา
น้ำตา จริงปะเนี่ย
ตลกหรือไงฮะ
ฉันไม่ได้ตลกแต่ว่าฉันตกใจอยู่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ฉันพูดเรื่องจริงก็บ้านฉันได้รับหมายเกณฑ์เหมือนกันแต่ว่าบ้านฉันน่ะมีพ่อและก็น้องชายจริงๆแล้วน้องชายมีชื่อว่านาทีแต่ว่ายังเด็กเล็กมากก็เลยมาสมัครทหารไม่ได้พ่อฉันน่ะป่วยหนักเป็นโรคหัวใจพี่วารินเป็นห่วงพ่อก็เลยแฝงชื่อนาทีมาสมัครเป็นทหารในกองค่ายนี่นั่นแหละ เข้าใจหรือยัง
แสดงว่า พี่สาวเธอมาตามราชโองการขององค์กษัตริย์ ใช่ไหม
ก็ใช่นะสิอย่าไปบอกใครนะ
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เลยนะห้ามใครรู้เด็ดขาดเลยถ้าหากว่ารู้เนี่ยมันผิดกฎมนเทียนบาน
ก็ใช่นะสิ
ผู้หญิงห้ามอยู่ในกองพัน แล้วจะทำยังไงดีเนี่ย
จะทำไงดีงั้นตอนนี้เราอยู่2 ต่อ 2เรายังไม่ได้จุ๊บกันเลยขอจุ๊บหน่อยละ
เฮ้ยอะไร
ไปเร็ว
เฮ้ยมีคนมา
ไปเร็ว
วันนี้ก่อนเร็ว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 
เร็ว พอได้แล้ว
เธอตดเหรอ
โอ้โหตัวก็หนักเกิน
เธอ
ดึงไม่ไปเลย
ตดเป็นระยะเลย
ตัวหนักหรือว่าขาไม่ดีกันแน่
แม่คุณ
โอ้โห
ทำไมอ่ะเป็นไรอ่ะ
เป็นอะไรเป็นคนสวยไงถามได้
ดูฉันเนี่ยไปลากเสาไฟฟ้ามา
ผมช่วยคุณมาเนี่ยนี่คุณจะมาขอบคุณผมมาทำหน้าบึ้งตึงใส่เป็นไงฮะ
ก็ไม่ได้ขอร้องให้ช่วยสักหน่อย
นี่ถ้าไม่ช่วยนี่คุณจะตกต้องไปเป็นเมียคนนั้นแล้ว
ก็ขอบใจไงก็ขอบใจก็ไปได้แล้ว
ไม่ไปหรอกจะไปได้ไงคือว่าที่ผมช่วยคุณเนี่ยเพราะว่าคุณเนี่ยช่วยผมผมก็เลยช่วยคุณไง
ก็หายกันแล้วไง
ไม่หาย
เดี๋ยวพูดสัก
จะไม่หายได้ยังไง
ผม คุณมีแฟนยัง
ไม่มีโสด
ก็ไม่แปลกเนี่ย เพราะว่าคุณทำหน้าตาแบบนี้ไงมันก็เลยต้องโสดไงคุณลองทำหน้ายิ้มยิ้มเนี่ยเดี๋ยวเผื่อจะมีคนมาชอบคุณก็ได้นะ
ไม่ยิ้มหรอกก็เป็นแบบนี้ใครจะชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ต้องชอบ
<laughs> คุณมีสเปคไหม
สเปคเหรอ
สเปคมีไหม
ชอบผู้ชายมีอายุ
นี่ มีอายุ แบบหน้าแก่อะไรเงี้ยเหรอ
นิสัย
ไม่แล้วดูดิ
ทำไม
ตัวยาวขนาดนี้จะนั่งพอชได้ไงอะ แต่ต้องเปิดกระจกแล้วก็ขาออกมาข้างนอก
อย่าไปแซวเขา
คุณมี อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเมื่อกี้ผมพูดลืมไปแล้วน่ะ
แฟน
ไม่ใช่สเปค
อะไรอะ
สเปคมีไหมสเปคเนี่ยอายุมากแล้วไงต่อ
คุยเรื่องเดียวกัน
อย่างผมเนี่ยเป็นสเปคคุณได้ไหม
มาพูดอะไรเราบ้าหรือเปล่าไม่
เอางี้ดีกว่าสั้นๆเลยผมขอ หอมพุงคุณทิ้ง
ขออะไร
จะบ้าหรือเปล่า
ถกเสื้อขึ้นมานี่
เฮ้ย ไม่จู่โจมจังเลยอะบ้าหรือเปล่าจะมาคอหอมพงหอมพุงอะไร
ปกติก็ไม่บอกนะปกติฉีกเลยนะเข้าใจป่ะ
ไอ้นั่นน่ะรู้เลยไม่ได้จริงๆ
กางเกงยีนยังฉีกอะ
งุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
ว้าว ว้าว
ขออะไร
และชอบบอกให้ใส่กระโปรง
เครียดทำไมล่ะถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงอะ
โอ้เครียดตัวเอง อยากจะเถียงก็เถียงใครไม่ทันสักที คุณ
เนี่ยอะไร
ถ้าหอมพุงไม่ได้หอมแก้มก็ได้
นี่บอกว่าอย่าเสียงดัง
จูบก็ได้
คนนี้ไม่ได้ที่ไปเดินอยู่ยูเนียนมอลล์
นี่
ใช่หรือเปล่า
ใช่ป่ะ
ไทยหอมอ่ะ จะพาไปนั่งรถเล่นเปล่า
ถ้าพาไปที่ไม่พาไปนั่งเล่นแล้วต้องนั่งจริงเลย ขอหอมทิ้ง
อยากหอมเหรอ
หอม
เอาแล้ว ใช่แน่
เอายัง
เอาเลย
เอาให้หอมสองข้างเลย
เอ้ยทำไมอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห ยังไง หอมไม่ต้องขย่งหอมเลย ยังไง
อะไรอะครับ
ยังไงครับคุณน้า คุณน้ามาขออะไรกลางลูกกลางทาง
ผมไม่ได้มาขออะไรเลย
ยังแข็ง
มายืนซ้อมเต้นมายืนซ้อมเต้น
กลับบ้าน
ฮะ
ยืนซ้อมเต้นเดี๋ยวจะว่าจะซ้อมเต้นตั้งหน่อย
ซ้อมเต้นไปงานไหน
ไม่เต้นเพลงหัวหน้าไง
อ้าวเพลงไหนล่ะ
ใช่
ชื่อเพลงอะไร
ไอ้คนของใจอะไรอะ
ไม่ใช่เจ้าข้าเอ๋ย
เจ้าข้าเอ่ยความรักเข้าตาเนี่ย
แล้วมาขออะไรเนี่ย
ก็คือมาจีบแหละเอาตรงแหละ แต่ว่าเมื่อกี้ยังไม่ทันหอมเลยมันทักก่อนน่ะเสียเลย
นะ ปกติต้องขอในโซเชียล
เอาพูดสิ
เนี่ย ชุดสีชมพูอ่ะมาทำไมเนี่ย
อะไร
เราก็มาเหมือนกันน่ะ
มาถึงก่อนไงแล้วก็เลยเห็นวิ่งมา
แน่ จีบสาวปะเนี่ย เฮ้ย
ไม่ชอบหรอก
ลูกผู้ชายต้องยอมรับแล้วจีบสาว
อันนี้หน้าพื้นๆมาก
โอ้โห
หาได้ทั่วๆไป
ถ้านี่ไม่สวยไม่มีโลกใบนี้ไม่มีใครสวยแล้วค่ะ
จีบใช่ไหมมาคนละคู่เลยใช่ไหม
ไม่
เฮ้ยยอมรับเลยเอางี้ถาม
เอาเรื่องตัวเองกันเถอะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเอาจริงๆนะ ถามคำเดียวเลยนะชัดๆเลย เคย มีอะไรกับผู้หญิงยัง เคยไหม
เคยผู้หญิง
เคย เคยผู้หญิงยัง
ไม่เคยเลย
นะ
ไม่เคย
อายุเท่าไหร่เนี่ย
27นะ
โอ้โหไม่เคยป้าไปแล้ว อายุ27ไม่เคย
ใช่
นายไม่ต้องมาอยู่แก๊งเดียวกับเรา
ยังไงกันเนี่ยฮะ
เคยแล้วกลัวเป็นแบบนั้น
ใช่ช่วงนี้นางน้อยมากเลย
มานี่แล้วจะเอายังไงสรุปจะกลับกองค่ายไหม
ก็ต้องกลับกองค่ายสิแต่ว่าทุกคนปลอดภัยดีใช่ไหม
ปลอดภัยดีแล้วจ้ะ
จะทุกคนปลอดภัยได้ยังไงเมื่อสักครู่นี้ฉันเห็นว่านาทีโดนฟันอยู่รีบกลับกองค่ายเดี๋ยวนี้ไปเร็ว
ใช่ใช่กลับกองค่ายก่อน
เฮ้ยหอมก่อน
ไม่หอมไปหอมข้างในปะ
อ๋อ
เป็นความเป็นห่วงพี่สาวครับพาพระพวกกลับไปดู